สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I'mJay นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การเข้าคอร์สขับขี่นะครับหรือว่า คอร์สต่างๆที่ผมได้เรียนมาแล้วกันเนาะ เพื่อแบบ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงมันดีต่อตัวเองยังไงนะครับถ้าเกิดเราไปเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ว่ามันดียังไงเนาะ โอเค นะครับต้องบอกก่อนนะว่า คอร์สขับขี่เนี่ย จากที่เคยเรียนมาจากประสบการณ์ทุกอย่างเลยนะครับ มันช่วยสอนเรานะครับแล้วก็ช่วยให้เรา ฝึกฝนจดจำแล้วนำไปใช้นะครับสำหรับ การเข้าคอร์สขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็น basic course นะครับ racing course รวมถึง advanced course นะครับ จริงๆมันต้องเป็น Basic and Advanced Course นะครับ มันจะช่วย ให้เราเนี่ยขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เวลา เจอ เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับเราสามารถใช้เบรกใช้คลัตช์ ใช้เบรกหน้าเบรกหลังได้ถูกต้องครบทุกประการนะครับทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค นะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ Racing Course นะครับ Racing Course เนี่ยจะสอนให้เรา เข้าโค้งอย่างถูกต้องนะครับผม เข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งอย่างถูกต้อง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมว่า Racing Course เนี่ย แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมแทบจะเรียกว่า เบบีชัดๆเลยครับเข้าโค้งยังไม่เป็นเลย ทุกวันนี้เหรอโอ้โหเวลาขี่ในโค้งนี่แบบสบายมากนะครับ ผมถึงบอกว่าขี่ได้ขี่เป็นอ่ะมันต่างกันถ้าเราจะ คิดว่าเราจะ ขี่ให้ได้จริงๆนะ ผมว่าแม่งเข้าคอร์สดีสุด รถหน้าเบรกแปลกๆไม่กล้าเข้าเลย เห็นไหมเมื่อกี้ณจังหวะฉุกเฉินนะครับ ผมจะไม่ใช้คลัตช์เลยนะครับ เห็นไหมผมจะไม่ใช้คลัตช์ในการกำและเบรกนะครับ ผมจะกำเบรกหน้านะครับ เพราะว่ารถมันอยู่แนวตั้ง รถมันไม่ได้นอนนะครับ ถ้านอนเนี่ย ผมไม่กดเบรกหน้าเนี่ยผมล้มชัวร์แน่นอนนะครับ แต่จังหวะเมื่อกี้รถยังมีการตั้งตรงอยู่นะครับ ผมสามารถที่จะกดเบรกหน้า แช่ไว้ได้นะครับ หรือเราจะกดเบรกหลัง control ช่วยก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ทักษะแต่ละคนเนาะ แต่เมื่อกี้ก็เป็นจังหวะฉุกเฉินนะครับ ที่ คันหน้าเขาเบรกเนาะ แล้วเราก็กะไม่ถูกว่า เราจะเข้าโค้งดีไหมเพราะเขาอยู่ระหว่างเลนตรงกลางพอดี ถ้าเราเข้าไปอาจจะชนได้หรือเบียดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเข้าคอร์สเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆ ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเรียนนะครับ เสียค่าครู1,000 2,000นะครับ แลกกับความรู้ที่ได้มาแถมนำไปสอนเพื่อนๆได้อีก นะครับแถมยังนำไปสอนเพื่อนๆในทางที่ถูกนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยคนที่ขี่ bigbike น่ะที่ขี่ได้น่ะจะไปสอนคนที่ขี่ไม่เป็น นะครับ แล้วคนเนี้ยคนที่ขี่ไม่เป็นเนี่ยได้ความรู้ผิดๆไปนะครับทำให้เพื่อนของคุณเนี่ยเกิดอันตรายมากกว่าเดิม2 เท่าเลยนะครับ2 เท่าผมย้ำเลยว่า2 เท่านะครับ เพราะว่าที่ดูๆเนี่ยหลายๆคนที่ขี่รถ bigbike เนี่ย ผมตีไป 80% นะครับคร่าวๆที่เคยเห็นมา กำคลัตช์เบรกในซอยโคตรเยอะ เพราะผมนั่งอยู่ที่ร้านข้าวแม่ผมนะ ผมจะได้ยินเลยว่าใครขับรถถูกวิธีว่างนะครับฟังจากเสียงก็รู้เลยว่าเนี่ยเขากำคลัตช์มาแล้ว แล้วไม่ใช่กำคลัตช์ธรรมดากำคลัตช์ตั้งแต่ตรงเนี้ยไปถึงตรงนู้นน่ะ เพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยอะไรประมาณเนี้ยแบบ what the fuck เราเคยเรียนมาไงเราเข้าใจว่าการกำคลัตช์อย่างเงี้ยมันไม่มี engine brake ในการช่วยเบรกนะครับ ต่อให้เราจะกดเบรกหน้าเบรกหลัง มันก็เบรกไม่ได้เต็ม 100% เหมือนที่เราใช้เบรกหน้าเบรกหลังอย่างเดียวไม่ใช้คลัตช์นะครับ ตรงนี้แหละนะครับผมเลยรู้สึกว่า มันเจออะไรผิดๆมาบ่อยมากนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้ไปสอนว่าอะไรตัวเองเก่งอย่างนู้นอย่างนี้นะ ก็ใครที่อยากได้ทักษะจริงๆผมสามารถ สานต่อให้ได้ ผมสามารถแนะนำให้ได้ แต่ถ้าใครมีอีโก้ว่าตัวเองขี่เก่งขี่ดีแล้วก็เชิญเลยครับ ตามสบาย คุณอยากจะขี่ผิดแบบนั้นตลอดไปก็เชิญเลยครับผม นะครับ โอเค ก็ขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะคลัตช์มีไว้เปลี่ยนเกียร์ออกตัวเท่านั้นนะครับ เบรกหน้าเบรกหลัง เบรกหน้าใช้เพื่อหยุดรถนะครับ เบรกหลังสามารถแตะเพื่อ กำเบรกหน้าปุ๊บเนี่ยรอเรากดเบรกหลังปุ๊บเห็นไหมปุ๊บเนี่ยท้ายมันจะออกอาการ <laughs> เบรกหลังมีไว้ชะลอนะครับ เบรกหลังมีไว้ชะลอ มันเปลี่ยนทิศทางของโค้งได้ด้วยนะครับ เขาสไลด์ไง อย่างผมไปเรียนมานะในส่วนของ Racing เป็นคอร์ส Racing นะ เขาจะสอน เดี๋ยววันหนึ่งรอให้เขาไปก่อน เขาจะสอนการ เลือกจุดเบรกนะครับ ถ้าเป็นในสนามมันมีจุดเบรกบอกอยู่แล้ว มันจะเป็นขีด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 ไปนะครับ แต่อย่างนี้สมมติเรามีป้าย เราเบรกก่อนป้าย change เกียร์เบรกก่อนป้าย แล้วก็เข้าโค้งมาเลย อะไรประมาณเนี้ยนะ เราจะต้องมีจุดเบรกของตัวเองนะ ไม่ใช่ว่าเราจะขี่เฉยๆนะครับ ไม่งั้นเราก็คงแหกโค้งแล้วล่ะ ถ้าเราไม่มีจุดเบรกของตัวเองนะครับ เรา เขาเรียกว่าจุดเบรกสำคัญเนาะ อย่างผมในเวลาขี่มันต้องมีจุดเบรก เพราะว่าไม่งั้น เราจะกะจังหวะ เกียร์และเบรกไม่ถูกนะครับ ดีละที่ เราได้ไปเข้าคอร์สมามันก็จะดีตรงนี้นะครับ ว่าเราจะรู้จังหวะที่จะต้องเบรก change เกียร์ก่อนเข้าโค้งแต่งตัวให้อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ lean เข้าไป นี่แหละประโยชน์ของมันการเข้าคอร์ส ไปเข้าเถอะผม แนะนำมากๆเลย แล้วเขาจะสอนเรื่องการใช้เบรกแบบว่าเราใช้กี่นิ้วกี่นิ้วด้วยนะ ถ้าจริงๆอ่ะ อาจารย์เขาจะสอนให้ใช้4นิ้วนะครับ ในการเบรกเพื่อหยุดรถนะครับ แต่ผมเป็นสไตล์ tail brake ไง tail brake เวลา ก่อนจะเข้าโค้งเงี้ย ผมก็เลยใช้ประมาณ 2-3 นิ้ว จริงๆ 2-3 นิ้วอ่ะน้ำหนักมันยังช่วยเบรกได้ไม่เต็มที่นะ จริงๆมันก็ประมาณนั้นแหละที่ผมบอกไปมันยังไม่สามารถเบรกได้เต็มที่หรอก แต่ถ้าทางถ้าจะให้ดีอ่ะ ถ้าจะให้ดีก็ใช้4นิ้วนะครับ ดีที่สุด นี่ฝึกมองโค้งไปด้วย อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้แล้วกันเนาะ แต่ละคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน พอเราขี่คอร์สเป็นเนี่ยพอเราเข้าคอร์สบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความเคยชินกับตัวรถนะฮะทำให้เราแบบ รู้ใจรถมากขึ้นปรับตัวรถได้ดีขึ้น ปรับตัวกับรถได้ดีขึ้นขี่คล่องขึ้น รู้สึกว่าตัวเองขี่สนุกขึ้นนะครับ ไม่รู้สึกว่ามัน ลำบากอ่ะ ผมรู้สึกว่านี่แหละการเข้าคอร์สมันช่วยได้เยอะหลายทางหลายวิธีนะครับ จากประสบการณ์ตรงๆของผมเลยนะครับที่ได้เรียนมาก็ เป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน เป็นแบบนี้จริงๆการทำคอร์สมันช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น user มือใหม่ๆนะครับที่ เก่งทางด้านเรื่องความเร็วทางตรงนะครับแต่ไม่เน้นทางโค้งนะครับ ก็จะเห็นในแบบทักษะในโค้งก็จะ ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เนาะก็เราจะเห็นข่าวค่อนข้างเยอะนะครับหลุดโค้งบ้างโค้งเขาค้อ โค้งที่เป็นโค้งแคบๆตัวยูบ้างอะไรเงี้ยมันก็แบบมีให้เห็นเยอะนะครับก็เลยแบบ มันทำให้เสียทรัพย์เสียเวลาไปโดยใช่เหตุนะครับ พอเราล้มเราก็จะเสียทรัพย์ด้วย เสียทั้ง สุขภาพนะครับ เราบาดเจ็บไม่ได้ทำงานอีก โอ้นะครับหลายอย่างฮะ ทางที่ดีก็แนะนำประมาณนี้นะ คร่าวๆนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยแบบไหนก็ ถามผมมาได้นะอย่างเช่นหาที่เรียนเนี้ยกรุงเทพ เขตกทมเนี่ยผมมีแนะนำให้หลายที่เลยนะครับ ช่วยๆกันเนาะ เข้าคอร์สเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับและเพื่อนร่วมถนน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผม I'mJay ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็วันนี้มาแชร์เรื่องราวของการเข้าคอร์สขับขี่เนาะว่ามันดียังไงนะในการใช้บนถนนนะครับรวมถึง ประสบการณ์ต่างๆที่เคยเจอมาเนาะไม่ว่าจะเป็น รถจอดอยู่กลางโค้งนะครับก็จะเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าจะมีเหตุการณ์อีกเยอะแยะที่ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะ ก็วันนี้มาแชร์กันเต็มที่นะครับหรือใครมีเรื่องราวที่แชร์นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การขี่ของตัวเองนะครับ อยากได้คำแนะนำนะครับปรึกษาอะไรผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมก็ตอบได้เท่าที่ผมตอบได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเนาะผมจะต้องมีการไปเรียนเพิ่มเติมอีกเยอะนะครับ ฝึกฝนให้มันชำนาญนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บๆครับผม